สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเมื่อสุภูสุคนพี่น้องเพิ่นว่าสั้น ตามมาเจอกับเฮาคือเก่าบาวล่มว่าสั้น อยู่ให้อยู่หน้าคือเก่าพี่น้องเอ้ย
เอออยู่นะพี่น้องเอ้ย
ครับสหายเฮาเนาะ วันนี้มีจันอีกเนาะแล้วก็ไอ้น้องพนักงานเฮามาร่วม
น้อย
อืม
อ่าจะสร้างภาพกับเสียจันเฮาเองเนาะ
โอ้อ่ะ
สำหรับสีแซ่บหรือสีบ่แซ่บก็มาให้ลองมันก่อน โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ก็เดี๋ยว
เขาเอิ้นหยังนี่เขาอ้อมื้อละสามสิบกีบสามสิบกีบบ่ สามสิบกีบห้าสิบกีบยาแม่เนาะกินกันเนาะตอนนี้
จุชีสมาปานนั้นนะจุคนมาแค่ไหน
เออ
จุคน
กินจุคนมาแค่ไหน
อือหือ
อื ม
ลื่นคอ
อ่าสุขสวัสดีพี่น้องเบิดสุขคนสุขคนเนาะ พี่น้องบ้านเมืองแดง โอ้ทางซ้ายสายลมเพิ่น อืมเสียงอย่างกรอบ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  เดินทางมาจากปากเซ่ดิ มาไอ้สอนมาเดินทางมาจากสุดเสียง ฮะเสียงเก็บไปเลยกินแกสามนายไม่โบ
เออสวัสดีคนที่พี่น้อง เอาสวัสดีพี่น้องป้องปายมาสั้น อยู่ให้อยู่หน้าคือเก่าเนาะ
โอ้ ฮะ <laughs> บ่ลมเด้อเด้อ บ่ลมหอมตรง โอ้ยเนาะ มันก็คักปานนี้แหละพี่น้องเอ้ย
เอาซอยจุเนาะพี่น้องเนาะ มันซอยนุมันซอยจุ อู้เจียวเผ็ดเลย
เออผักขี้นิ้วเลยนี่
พร้อมพร้อมเลย ไหนเจียวข้างหลังกู
อ่าสุขสวัสดีพี่น้องเบิดสุขคนสุขคนเนาะ
พี่น้องบ้านเมืองแข็ง
โอ้ทางซ้ายสายลมเพิ่น
ว้าว
อืมเสียงอย่างกรอบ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 
เขาเดินทาง เขาเดินทางมาจากปากซี่วะดิ
มาไอ้สอนบ่
เดินทางมาจากชุดเสียง ฮะเสียว เก็บไปไว้กิน แกสามนายใบบัวบก